ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่เรียกร้องขอข้อห้ากับข้อหกมานะคะ ก็ดูคลิปต่อเลยแล้วกัน เพราะว่าหลายคอมเมนต์ หลายคนเนี่ยกดอะไรให้คุณครูเยอะมากเลย คุณคุณครูเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะเฉลยแบบฝึกหัดให้ครบนะคะ แค่ยกตัวอย่างแบบฝึกหัดมาแล้วก็สอนการหารยาวแบบละเอียดเฉยๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากลองดูกับข้อห้ากับข้อหกนะคะ คุณครูก็จะมาสาธิตให้ดูเลยแล้วกันว่าการหารยาวเป็นยังไงนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกัน ข้อที่ห้านะคะ ตัวตั้งกับตัวหารนะคะ เด็กๆน่าจะคุ้นชิน ได้ฟังมาบ้างแล้วนะ สำหรับ ในคลิปแรกนะคะ ตัวตั้งให้อยู่ข้างใน ตัวหารให้อยู่ข้างนอกด้านนอกนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบแปด หารด้วยสี่แบบนี้นะคะ สูตรในการคำนวณในการคิดกันลืมนะคะ ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะ คิดคูณลบชัก คิดคูณลบชัก จำให้ขึ้นใจสำหรับการหารนะคะ คิดเสร็จไปคูณ คูณแล้วลบ ลบแล้วชัก ชักเสร็จก็กลับไปคิดเหมือนเดิมเนาะ อ่ะ สี่อะไรได้สามไม่มีนะคะ ก็เลื่อนไปอีกตำแหน่งหนึ่งเลยก็คือ สามสิบเจ็ด นะคะ ก็คำนวณดูว่า เอ๊ะ สี่คูณอะไรแล้วได้ สามสิบเจ็ด นะคะ อ่า ก็ คำนวณไปเลย สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด สี่ เก้า อ่า สี่ เก้า สามสิบหก นะคะ ลบกันค่ะ คูณแล้วลบ ลบแล้วชัก ชัก สาม ลงมานะคะ ชักเสร็จนะคะ ก็คิดต่อว่า เอ๊ะ สี่ คูณอะไรใกล้เคียงกับ สิบสาม มากที่สุดนะคะ ก็ สี่ สามสิบสอง นะคะ คูณเสร็จแล้วนำไปลบ นำ สิบสาม ลบ สิบสอง ก็จะเหลือ หนึ่ง ลบแล้ว ชัก ชัก หก ลงมา ชักแล้วคิด คิดว่า สี่ คูณอะไรได้ สิบหก นะคะ ก็เป็น สี่ สี่ สิบหก นะคะ สี่ สี่ สิบหก นะ สี่ คูณ สี่ เป็น สิบหก ลบกันเหลือ ศูนย์ นะคะ เราไม่ต้องเขียน ศูนย์ ก็ได้ หรือใครจะเขียนก็ได้นะคะ กันลืมนะคะ ไม่เป็นไร แล้วชัก แปด ลงมา อ่า คุณครูทำเบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ เด็กๆก็ทำให้มันตรงแล้วกันตรงหลักนะคะ พยายามให้ตรงกับตัวที่ชักเข้ามาเราจะได้ไม่สับสนนะคะ อ่า จากนั้นก็คิดต่อว่า สี่ คูณอะไรได้ แปด นะคะ สี่ สอง เป็น แปด โอเค ลบกันเหลือ ศูนย์ อืม ลบกันเสร็จก็ชัก แปด ลงมานะคะ ชัก แปด ลงมานะ อืม คิดต่อว่า สี่ได้แปด สี่ สอง เป็น แปด นะคะ ลบกันก็เหลือ ศูนย์ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ด้วยปากกาแดงแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ ทีนี้คำตอบของการหารนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วก็คือ พอเราหารกันยาวมันลากเสร็จขนาดนี้แล้วอะไม่ใช่ศูนย์นะคะคำตอบต้องเป็น ตัวที่เรานำคูณข้างบนก็คือ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะคะ ก็เขียน ตรงคำตอบด้วยเลขไทยนะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตรวจคำตอบโดยเอาตัวที่เราหารได้คำตอบของนะคะ ไปคูณกับตัวหารอ่าลองตั้งคูณดูถ้าเกิดคูณเสร็จแล้วเท่ากับตัวตั้งของเราพอดีนะ แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราหารมาทั้งหมดถูกต้องนะคะ สี่สองเป็นแปด สี่สองเป็นแปด สี่สี่สิบหกทดหนึ่ง สี่สามสิบสองทดหนึ่งเป็นสิบสาม สี่เก้าสามสิบหก สามสิบเจ็ด โอเค สามแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบแปด ตรงกับตัวตั้งพอดีเลย แสดงว่าเราหารถูกต้องนะคะ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงให้เรียบร้อย อ่าจากนั้นก็ไปดูข้อที่หกกันเลยเหมือนกันนะคะ การตั้งหารนะ ตัวตั้งอยู่ข้างใน ตัวหารอยู่ข้างนอก จำไว้ให้ดีว่าตัวหารอยู่ข้างนอกนะคะ ตัวหารก็คือตัวที่สองนะ อ่า คิดก่อนดับแรก เก้าคูณอะไรได้หนึ่งมีไหม เออ ไม่มีแน่นอนก็ถัดไปอีกนะคะ ก็เป็นสิบแปดใช่ไหมคะ เก้าคูณอะไรได้สิบแปด เก้า สอง สิบแปด ใช่ไหมคะ เก้า สอง สิบแปด แล้วก็เขียนไป คูณเสร็จเอามาลบ ลบกันเหลือเท่าไหร่ ลบกันเหลือศูนย์ใช่ไหม ชักศูนย์ลงมา อ่ะ เก้าเราได้ศูนย์แน่นอน เก้าคูณศูนย์เป็นศูนย์ อ่ะ แบบนี้เราไม่ต้องเขียนไล่ลงมาก็ได้นะ อ่ะ ลบแล้วชักเข้ามาเลยค่ะ ต่อเนื่องเลย เก้าเราได้แปดไม่มี ใกล้เคียงศูนย์ก็เป็นศูนย์ ก็เติมศูนย์เข้าไป แล้วก็ชักต่อแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องทำลากยาวมานะ เสียเวลานะ เราก็ชักลงมาเลย เก้าอะไรได้แปดสิบสาม ใกล้เคียงมากที่สุดนะ ลองเลือกสิ เก้าห้าสี่สิบห้า อืม เก้าหกห้าสิบเก้าเจ็ดหกสาม เก้าแปดสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดนะ อืม แปดสิบเอ็ด ลบกันเหลือสอง ชักเจ็ดลงมาครับ คิดต่อ คิดว่าเก้าคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะ ลบกันเหลือศูนย์ แสดงว่าคำตอบของข้อนี้คือ ศูนย์ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ สองหมื่นเก้าสิบสาม นั่นเอง นะ จากนั้นเราก็จะมาตรวจคำตอบกันนะคะ โดยเอาตัวที่เราหารได้ไปคูณกับตัวหาร ตัวหารในข้อนี้ก็คือเลขเก้านั่นเองนะคะ สองหมื่น ตั้ง สองหมื่นเก้าสิบสาม คูณด้วยเก้านะ คูณด้วยเก้า มาดูกันนะคะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม ทดแปด เก้า ศูนย์ เติมแปด เก้า ศูนย์ เติมศูนย์ เก้า สอง สิบแปด โอเค หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดร้อยสามสิบเจ็ด ถูกไหม โอเค ถูกต้อง แสดงว่าหารถูกต้องนะคะ